สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย ผมอายุหกเจ็ด นะครับ ก็เพิ่งรู้ว่าต้องตกงาน สิบวันฮะ เมื่อ รู้ล่วงหน้าสิบวันก็ทำอะไรไม่ ไม่ไม่ไม่ทันไม่ได้ นะครับ ดังนั้น จึงมาคิดว่า เมื่อไม่มีงาน นะครับ ก็จะต้องไปปล้นจี้ละ นะครับ เพราะไม่มี งานให้ทำ แต่ต้อง ดำรงชีพ กินอยู่ นะครับ แต่ว่าการปล้นจี้ มันได้แค่เป็นรายบุคคล หรือได้บ้านหลังหนึ่ง ไม่คุ้มต้องทำอยู่บ่อยๆเรื่อยๆ ไหนๆจะปล้นจี้แล้ว นะ ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้ว ก็ไปทำสิ่งที่เรียกว่า แบบสูงสุดเลย สูงสุดของกฎหมายก็คือรัฐธรรมนูญใช่ไหมที่เราเข้าใจกัน ดังนั้น ก็ไปจัดการที่รัฐธรรมนูญเลยนะรัฐธรรมนูญเลย ทีนี้จัดการอย่างไรล่ะ ในเมื่อคนคนเดียว เออจะไปจัดการรัฐธรรมนูญได้อย่างไร เพราะนั้นจุดที่ผมยืนอยู่นี้ท่านคงอ่าน อ่านได้นะว่ามันหมายความว่าอะไร จุดรวมพลนะฮะ อ่า จุดรวมพลนี้ แล้วทำไมคนทั้งประเทศจะต้องมาเป็นโจรร่วมกับผมเออ หมายเขาจะต้องมาเป็นโจร นะแล้วปล้นประเทศ นะฮะ แต่ที่เป็นโจรปล้นประเทศก็เพราะว่าประเทศมันปกครองด้วยโจรใส่สูทนะปกครองด้วยโจรใส่สูท เพราะฉะนั้น เราเป็นโจรที่ไม่ได้ใส่สูทกัน เรา เราก็ต้องปล้นโจรด้วยกันนะเพราะโจร ต้องปล้นโจร จึงถูกต้องจึงแก้ทางกันได้ เพราะประเทศเราเป็นประเทศ ไทยถูกปลอมนั่นเองปกครองโดยโจรใส่สูท ซึ่ง ประเทศไทยจริงๆ สลบอยู่ยังไม่ฟื้น แต่ที่ action โผล่หน้ามารับ หน้าก่อนเนี่ยเหมือน the show must go on มันต้องมีการปกครองเกิดขึ้นแต่ว่าตัวจริงมันสลบอยู่ เพราะฉะนั้นตัวปลอมเนี่ยมัน จึง the show must go on มาด้วยคณะรัฐบาลทุกคณะนั่นเอง เป็น the show must go on นะ แล้วฐานะที่มันที่แท้จริง ที่อยู่เบื้องหลังที่เป็นความจริงก็คือ เป็นตัวปลอมนั่นเอง เพราะไม่ใช่ตัวจริงตัวจริงสลบอยู่ยังไม่ตื่นยังไม่ฟื้น ถูกทำให้สลบ ครับ เป็นเวลาเก้าสิบปี เก้าสิบปีนะฮะ ดังนั้น ผลของมันจะทำให้เสื่อมไปเรื่อยๆเสื่อมจนกระทั่ง อ่า อย่างผมอะนะอายุหกเจ็ดแล้ว ไม่มีอะไรเป็น เป็นหลักเป็นฐานเลยนะฮะ มีแค่มอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่งนะแค่นั้นเอง แต่ต้องกินต้องอยู่แล้ว มันไม่สามารถเก็บเงินอยู่ครับ นะ ในอยู่ในทุนนิยมอ่ะเก็บเงินไม่อยู่เพราะว่ามันทุนนิยมมันมีหน้าที่ทำให้เงินเนี่ย ไปเดี๋ยวรุ่ง ไปเดี๋ยวลด มันเป็นวัฏจักรของมัน ไม่งั้น ไอ้ทุนนิยมมันก็ไม่ได้ไม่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 ได้คนทีเผลอเพราะมันจะต้อง มันจะต้องเอาช่วง คนที่จ่ายดอกเบี้ยไม่ทันอ่ะ เขาจะได้ยึดยึดแล้วก็จะมั่งคั่งไปเรื่อยๆเป็นคนคุมเกม นะแล้วก็มีความมั่งคั่งอยู่เรื่อยๆแล้วคนก็จะเป็นทาสกันเยอะขึ้น คนรวยก็จะรวยยิ่งขึ้น มันเป็นลักษณะเด่น ของทุนนิยมเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นประชาชนคนไทย คนจนก็จนยิ่งขึ้น ไม่ต้องไป ดูไกล ผมให้ดูนี่ดูคนชั้นกลางนั่นแหละครับไม่ต้องมาดูคนชั้นล่างอย่างผม ดูชนชั้นกลางนะฮะ ถอยไปเมื่อสิบปีหรือยี่สิบปีก็ได้ สถานะท่านอ่ะ ยังมั่งคั่งอยู่เลย นะแล้วมาถึงบัดเนี้ย เป็นระยะเวลาสิบปีหรือยี่สิบปีสถานะท่านเป็นไง จากที่เป็นชนชั้นกลางอยู่กินสบายใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้เป็นไง ท่านรู้สึกเริ่มอัตคัดแล้ว ไม่ไม่ใช่แล้ว เห็นไหมฮะ ความมั่งคั่งมันลดหมดมันไม่ใช่มันไม่ใช่คนชั้นล่างนะคนชั้นกลางก็ลด แต่คนที่ ชั้นสูงนะ รวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นมันไม่ใช่นั้นนี่คือ ทุนนิยมท่านต้องเข้าใจ ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจ <laughs> เพราะมันปรากฏชัดแจ้งอยู่ทุกประเทศทั่วโลกนะ ดังนั้น เมื่อผม หกเจ็ดแล้วจะทำงานไหนต่อไม่มีละ แต่มันต้องดำรงชีพอะต้องกินต้องอยู่ ทำไง ปัญหาอย่างนี้ผู้ปกครองทุกคณะก็รู้ ปล่อยให้เกิดขึ้นแล้วก็เขาก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จงรู้ตัวซะว่าอยู่ไม่ได้แล้วล่ะนะเพราะฉะนั้น คนชั้นล่างก็เลย ต้องมา ปล้นประเทศเลยปล้นประเทศซึ่งเป็นประเทศตัวปลอมนั่นเอง <laughs> ท่านจง จงดีใจอะว่าเออมันเป็นตัวปลอมอะจัดการมันสักทีนะ นะมันปกครองด้วยด้วยประเทศไทยไทยตัวปลอมมาตั้งนานแล้วจัดการมันสักทีเพราะมันทำให้ประเทศเสื่อมประชาชนก็เสื่อม ความมั่งคั่งก็ไม่มี ตกถอยตกอันดับตกชั้นตกทั้งประชาชนตกทั้งตัวประเทศ ดังนั้น มันสมควรแล้วที่จะต้อง นะปล้นประเทศ แล้วก็เชิญชวนคนไทยทั้งประเทศมา ปล้นประเทศด้วยกันนะนี่ฮะ จุดรวมพลก็เลยต้องมารวมพลกันนะเชิญชวนประชาชนนี่เชิญชวนอย่างไร นะท่านอย่าไปดูว่าเออคนแค่คนหนึ่งคนเนี่ย <laughs> ไอ้ความคิดเนี่ย มันเป็นพลังมหาศาลนะครับความคิดเนี่ย มันมันไม่จำกัดจำนวนว่าจะกี่คนมันมันไม่ไม่เกี่ยวเลย มันเป็นพลังอยู่ในตัวของมันเลยนะความคิดอ่ะไอชุดความคิดอ่ะเป็นพลังอยู่ในตัวนะ นะไอชุดความคิดนี่แหละครับ นะผมคนเดียวไม่ต้องมีกองกำลังหรอกแต่ว่า ต้องอาศัย จุดรวมพล นะ ไม่ต้องมีกองกำลังมีกองทัพไม่ต้องมีนะแต่ว่าอาศัยการจุดรวมพล จุดรวมพลของใคร ผมมุ่งไปที่สถาบันครอบครัวนะ มุ่งไปที่สถาบันครอบครัวนะครับ แล้วก็นึกถึงหลัก มนุษยธรรมนะฮะหลักมนุษยธรรมนะครับ ซึ่งครอบครัวทุกครอบครัวใช้หลักมนุษยธรรมอยู่แล้วนะฮะ หลักมนุษยธรรมกับสถาบันครอบครัวนี่แหละครับ นะฮะจะทำการพลิกเปลี่ยนนะจะรวมพลกันใหม่เพื่อพลิกเปลี่ยนนะ พลิกเปลี่ยน ยุคเปลี่ยนสมัยเลยนะฮะพลิกเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยอ่ะการจะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยมันจะต้องเปลี่ยนระบบระบอบการปกครอง เปลี่ยนระบบการค้านะ เปลี่ยนวิถีชีวิต ไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็เปลี่ยน mindset ให้เปลี่ยนทั้งสี่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เป็นองค์ประกอบที่จะต้อง รวมกันทำพร้อมกัน ไปด้วยกัน มันจึงจะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยได้ดังนั้น มันก็จะต้องมีจุดรวมพลนะ ฮะเพื่อจะรวมไอ้สี่แพลตฟอร์มนี่นะ นะ มันจึงจะสามารถเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยได้ดังนั้น งานผมเป็นงาน จุดรวมพลฮะ ไปที่สถาบันครอบครัวก่อนนะโดยสถาบันครอบครัวนี่แหละครับจะทำการพลิกเปลี่ยน โลกเปลี่ยนยุคสมัยเอง จากที่ ผู้มีอาวุธมาปกครอง ประชาชนจะเปลี่ยนเป็นไม่ใช่ผู้มีอาวุธแล้วจะกลายเป็นสถาบันครอบครัวนี่แหละครับนะ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยแล้วปกครองประเทศเองโดยสถาบันครอบครัว นะฮะเป็น back เป็น back ให้เป็น back ให้นะ ดังนั้นครอบครัวทุกครอบครัวทำไม หัวหน้าบ้านแต่ละแต่ละครอบครัวแต่ละบ้านเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ เจ้าเจ้าบ้านนะในทะเบียนบ้านมันระบุ เป็นหลักเป็นฐานเลยว่านี่คุณคุณคือคุณคือเจ้าบ้านนะ เพราะนั้น เจ้าบ้านแต่ละหลังก็คือเหมือนประมุขของประเทศอ่ะเหมือนนายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยนะเหมือนนายกรัฐมนตรีของแต่ละบ้าน นะ นะก็มารวมกันนะเนี่ยมารวมพลนะเจ้าบ้านแต่ละบ้านมารวมพลกันนะ เพื่อจัดตั้ง องค์การในตำบลของท่าน ทำเฉพาะในตำบลอ่ะท่านไม่ต้องไป หนีหนีหนีตำบลของท่านหนีหมู่บ้านหนีตำบลแล้วก็มากรุงเทพมา มาต่อสู้มาประท้วงมาอะไรตามที่พวกม็อบทั้งหลายเชิญชวนท่านหรือพรรคการเมืองเชิญชวน นะท่านไม่ต้องมาอีกละเพราะพวกนั้นไม่รู้หลักวิชาที่ถูกนะ แต่ท่านมาไม่เกิดประโยชน์ครับเป็นเครื่องมือเขาเปล่าๆนะแต่ท่านก็ชอกช้ำระกำใจกลับไปเลียแผลที่บ้าน ที่บ้านนอกกันทุกตำบลนะนะคราวนี้ไม่ต้องละไม่ไม่ต้องไปต่อสู้อย่างนั้นนะเป็นเรื่องที่ ทำผิดมานะเป็นเรื่องที่เป็นเครื่องมือของโจรใส่สูทมัน มันเชิญชวนประชาชนแตกแยกกันแล้วต่อสู้กัน เป็นเรื่องราชาท่านต้องทิ้งแล้วท่านต้องมารวมพลกันใหม่แล้ว ในเส้นทางใหม่ นะเป็นเส้นทางที่ สถาบันครอบครัวนะอันนี้ไม่ ไม่ใช่พรรคการเมืองแล้วนะเป็นสถาบันครอบครัวนะ สถาบันครอบครัวที่จะ สั่งกำหนดเปลี่ยน ยุคเปลี่ยนสมัย นะเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบเปลี่ยน mindset เปลี่ยนสี่แพลตฟอร์มอ่ะแพลตฟอร์มที่หนึ่งคือ เปลี่ยนระบบระบบการปกครองอำนาจการปกครองแพลตฟอร์มที่สองก็คือ เปลี่ยนระบบการค้าใหม่นะแพลตฟอร์มที่สามก็คือ วิถีชีวิตประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยต้องทำอะไรนะต้องมีวิถีชีวิตอยู่ในเมืองสี่สไตล์อย่างเงี้ยนะ แพลตฟอร์มที่สี่ก็คือจิตวิญญาณก็คือเป็นชาวพุทธเพราะนั้นก็จะต้องสร้างรัฐพุทธขึ้นมาปกครองแบบพุทธนะซึ่งรัฐพุทธ จะเน้นการค้าแบบกัลยาณมิตรไอ้การเน้นการค้ากัลยาณมิตรเนี่ยแหละครับมันจึงจะเป็น เป็นอาวุธ ถ้าเรียกเป็นอาวุธเป็นอาวุธแล้วกันนะเป็นอาวุธเพราะเราจะต้องทำสงคราม สงครามการเงินกันการการค้ากันเพราะนั้น กลุ่มการค้ากัลยาณมิตรจึงเป็นอาวุธใหม่อ่าที่ประเทศต่างๆจะมาสมัครเป็นชาติสมาชิกนั่นเองนะแต่ก่อนที่ ชาติต่างๆจะมาสมัครเป็นชาติสมาชิก บ้านแต่ละหลังคือสถาบันครอบครัวนั้นจะต้องรวมกันก่อนรวมพลกันก่อนนะเป็นจุดรวมพลกันให้ได้ก่อนนะแต่ละหัวหน้าบ้าน เนี่ยแต่ละคนก็คือหัวหน้าบ้านแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชายหญิงมา รวมพลกันก่อนนะ นะจัดตั้งในตำบลท่านจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจนะจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจนะครับ แต่ละหมู่บ้านมารวมกันนะฮะ แล้วก็บอกลูกบ้าน หลังจากจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจแล้วก็บอกลูกบ้านบอกว่าลูกบ้านเนี่ย ให้ดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนะ ซึ่งเป็น หัวหน้าโจรนี่แหละเรียกหัวหน้าโจรนี่แหละเพราะว่าตกงานแล้วไม่ ไม่มีอะไรจะกินไม่มีอะไรจะทำแล้วต้องไปไปปล้นแล้ว แต่ว่าปล้นจี้คนอ่ะ มันไม่เดียวอ่ะมันนิดเดียวแล้วมันทำทุกวันมันเหนื่อย ได้ไหนทำทั้งทีนะ ก็ไปทำระดับสูงเลย มาทำทำไมระดับล่างมันได้ทีละคนอ่ะมันเหนื่อยนะ ก็ไปทำแบบระดับสูงเลยก็คือนู่นสูงสุดระดับชาติเลย ก็คือ ปล้นประเทศเลยไม่ใช่มาปล้นคนละปล้นตัวประเทศเลยนะตัวประเทศจะทำให้เราจน ทำให้เราเป็นทาสทำให้เราเก็บเงินกันไม่อยู่ ทำให้เป็น แรงงาน ทาสไม่รู้จบนะตั้งตัวตั้งตนไม่ได้หรอกก็เพราะไอ้ไอ้ตัวประเทศเนี่ยแหละด้วยระบบที่มันไม่ได้เรื่องเนี่ย เพราะนั้นเขาต้องมาจัดการในตัวต้นเหตุเพราะเราเป็นชาวพุทธ ต้องแก้ที่ต้นเหตุนะ เพราะนั้นก็จะต้อง มาปล้นประเทศนะ พูดเพื่อให้ชาวบ้านเห็นภาพง่าย เหมือนละครอ่ะเหมือนละครอ่ะเอ้ยตกงานไม่มีงานเว้ย ไปแอบซุ่มนำมุมตึกเดี๋ยวใครมาจี้มันได้เงินวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีได้กินไปวันๆนะแต่ว่าทำแล้วมันเหนื่อย นะเราต้องหนีกฎหมายอย่างเงี้ย เพราะนั้นไหนๆจะทำให้ที เอาตัวใหญ่เลยตัวใหญ่สุดเลยมาทำทำไมตัวล่างสุดขึ้นไปเอาตัวใหญ่สุดก็คือตัวประเทศเลย นะเอาตัวประเทศเลยนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับได้ทีมโมโหลานยิ่งใหญ่นะ นะไม่ต้องหลบไม่ต้องหนีใคร นะเหตุที่ไม่ต้องหลบไม่ต้องหนีใครก็เพราะว่าตัวเราทุกคนเนี่ยมันมีอำนาจอธิปไตยอยู่แล้วไอเนี่ยสำคัญ ทุกคนมีอยู่แล้วแต่ว่าใช้ไม่เป็น คือเขาไม่ฝึกเราให้ใช้เป็นอ่ะแล้วเขาไม่บอกด้วย อีกอย่างเขาก็ไม่รู้ด้วยไอ้คนมาปกครองมันก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> ดังนั้นมันจึงเป็นจังหวะโอกาสนะที่ผมจะมาแนะ ให้ประชาชนที่มีอำนาจอธิปไตยของตัวเองอ่ะนะใช้อำนาจอธิปไตยตัวเองเป็น พูดง่ายผม ผมก็จะเปลี่ยนสมมติสมมติสมมติไอ้สถาบันครอบครัวร่วมด้วยกับ ร่วมด้วยกับอ่ากับผมอ่ะอ่ะเรียกว่า โจรเป็นโจรกลับใจแล้วกันโจรกลับใจไม่ไปปล้นคนละไม่ไปปล้นคนในครอบครัวละ <laughs> กลับใจละมาชวนคนในครอบครัวปล้นประเทศเลย <laughs> ชวนคนในครอบครัวเนี่ยเอามาปล้นประเทศกันดีกว่าได้เงินเยอะ ผมปล้นทุกท่านแล้วได้แค่ร้อยสองสามร้อยไม่พอกินมันกินไปวันๆไม่พอ ท่านมาร่วมกับผมดีกว่า โจรมหา โจรมหาอำนาจเรียกว่าโจรมหาอำนาจเลยกันเรียกผมเป็นโจรมหาอำนาจเลยกันมาปล้นประเทศ อ่าบอกมาร่วมกันเนี่ยมาร่วมกันนะ มาปล้นประเทศดีกว่ามันไม่ได้เยอะแล้วท่านก็ได้ด้วยเออได้ทีโอ้โหเยอะเลยอ่ะนะการปล้นแต่ทีนี้การปล้นของผมเนี่ย อ่าเราจะใช้แผนการปล้นก็ต้องมีแผนใช่ไหมครับอ่าที่นี่จะใช้แผน แผนที่ผมศึกษาแล้ว ต้องใช้ของพระเจ้าตาก ใช้แผนพระเจ้าตากแล้ว พระเจ้าตากหนึ่งนะแล้วกู้ชาติแล้วก็สร้างราชธานีใหม่ แล้วมั่งคั่งใหญ่โตเลยเออเอาแบบพระเจ้าตากดีกว่า ไหนไหนไหนจะล้มจะเปลี่ยนแล้ว นะและอย่างสภาพ สภาพประเทศมันก็ไม่ต่างกับกรุงศรีอยุธยานะครับคือมัน ไอตัวผู้ปกครองประเทศหมดสภาพเหมือนกันหมดสภาพเหมือนกัน ภายในประเทศก็แตกแยกกันโอ้โหเละเทะหมด อ่ะ ความน่าเชื่อถือไม่มีเลยอ่ะ หมดสภาพเลยนะฮะ โอ้ แล้วทีนี้ไงต่างชาติก็มาล้อมหมดแล้วก็เหมือนกรุงศรีอ่ะโดนไอ้โดนพม่าล้อมหมดแล้วเหมือนกัน ประเทศไทยก็โดนล้อมหมดแล้วเขาไม่ได้เอาเครื่องมือมาล้อมหรอกแต่เขาเป็นนอมินี เข้ามาซื้อ ที่ดินก็เป็นของต่างชาติทั้งหมดธนาคารก็เป็นของต่างชาติทั้งหมดอะไรก็โอ้โหนะ อย่างเงี้ยแล้วคนไทยเป็นไงเป็นทาสนะ แล้วคุณจะไปใช้ชื่อไทยได้ไงเมื่อคุณคุณชื่อไทยอ่ะแต่คุณเป็นทาสจริงๆเป็นทาสนี่มันล้มเหลวแล้วมันมันมันสิ้นท่าเหมือนกันสิ้นท่าทั้งตัวคนทั้งตัวประเทศโอ้ยเรียกมันจบเรียบร้อยแล้วประเทศไทย มัน นะมัน เรียบร้อยไปแล้วเพราะฉะนั้น มันก็ต้อง ถึงเวลา ทิ้งอ่ะทิ้งเลยไม่ต้องไปใยดีแล้วต้องทิ้งแล้ว หรือ ก็คือทิ้งอ่ะเหมือนกรุงศรีอยุธยามันต้องจบอ่ะจบยุคไปเลยทิ้งไปเลยแล้วก็ ไปก่อร่างสร้างใหม่ก็เหมือนพระเจ้าตากก็ต้อง ไปตั้งหลักอ่ะหนีไปตั้งหลักอ่ะไปตั้งหลักแล้วก็เตรียมสร้างราชธานีใหม่เหมือนกันผมใช้สูตรนี้อ่ะก็มาใช้สูตรพระเจ้าตากแล้วกันนะ เปลี่ยนจากโจรแล้วคราวนี้นะเปลี่ยนจากโจรมาเป็นพระเจ้าตากแล้วนะใช้สูตรพระเจ้าตาก คือเป็นโจรอ่ะโจรกลับใจมาใช้สูตรพระเจ้าตากอ่าใช้สูตรพระเจ้าตากดีกว่า นะ เพราะฉะนั้นก็จะ หนีจากกรุงละไปตั้งหลักจันทบุรีอ่า ทีนี้การจะรวบรวมไพร่พลอ่ะสมัยนั้น พระเจ้าตากมีตำแหน่งใช่ไหมเป็นเจ้าเมือง แต่ผมเป็นเป็นคนแรงงานมันไม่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 มีตำแหน่งอ่ะ <laughs> แต่ว่ามีวิสัยทัศน์ มีวิสัยทัศน์ที่ใช่ มีวิสัยทัศน์ที่ใช่สี่อย่างนะฮะผมมีคุณสมบัติสี่อย่างที่ อ่ามา อาสานะฮะมาอาสารับ จ็อบว่างั้นนะรับ รับสร้างรับสร้างราชธานีใหม่รับสร้างประเทศไทยใหม่ หรือรับ ปลุก ประเทศไทยตัวจริงให้ฟื้นตื่นขึ้นมา เพราะประเทศไทยตัวจริงสลึมสลืออยู่ เออผมมารับจ็อบอันนี้นะนะฮะ อ่าคิดค่ารับจ็อบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ประชาชนผมเอาแค่ สองเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมเอาแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองอ่ะนะ ไอ้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้ประชาชน นะ สิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยอีก แปดเปอร์เซ็นต์ จะเกี่ยวกับต่างชาติเพราะว่าการ กู้ชาติและสร้างราชธานีใหม่มันต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเงิน ไปแบ่งให้ต่างประเทศเหมือนกันมาร่วมสร้าง ราชธานีใหม่สร้างสร้างประเทศไทยใหม่นะเพราะฉะนั้น ก็ มาแจ้งให้ทราบว่ามีแผนยังไงนะเดี๋ยวแผนท่านเข้าไปดูอีกทีว่าแผนเป็นยังไงนะครับ อ่าทีนี้ การรวบรวมไพร่พลอ่ะ สมัยก่อน ก็ก็เจ้าตากก็ต้องไปตีไงไปตีเพื่อรวบรวมไพร่พลที่ก็ก็ต้องกำจัดห้าก๊กอ่ะ มันมีห้าก๊กอยู่ ที่นี่ก็ต้องกำจัดเหมือนกัน เพราะตอนนั้นมัน ก๊กในยุค เอ ไอ เนี่ยมันมีห้าก๊กแล้วมันกำลัง มัน action กันอยู่มันมีอำนาจกันอยู่ ไอ้สองก๊กแรกเนี่ยมีอำนาจอยู่แล้วก็คือก๊กหนึ่งก๊กที่หนึ่งคือกองทัพไทยนะ อยู่หลังผมเนี่ยเนี่ยกองบัญชาการกองทัพไทยอยู่ข้างหลังเนี่ย ตำแหน่งที่ผมยืนอยู่นี่ศูนย์ ราชการนะฮะ